ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ซ่งหนานหมิงผู้นำพาผู้คุ้มกันสังกัดพระราชวังแห่งจักรพรรดิที่ยืนอยู่เบื้องหลังมาด้วยสี่คนกลับหายตัวไปในป่าเพียงพริบตา สายลมเย็นเยียบพัดโชยเข้ามาพร้อมทั้งกลุ่มหมอกสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเฉินเซี่ยงอย่างฉับพลัน เขาเตรียมพร้อมร่างกายด้วยปราณในทันที ปราณที่แผ่พุ่งออกมาเข้าเคลือบคลุมทั่วร่างพร้อมเขายังกลั้นหายใจในเวลาเดียวกัน เนื่องเพราะเขารู้ว่านั่นคือหมอกพิษอย่างแน่นอน หมอกพิษที่เพิ่งปรากฏขึ้นเข้าครอบคลุมบริเวณที่เฉินเซี่ยงยืนอยู่ทั้งหมด แสงแดดที่เคยสาดส่องในช่วงกลางวันล้วนถูกบดบังเหลือเพียงความมืดมิดทันใดนั้นคิ้วเฉินเซี่ยงขมวดแน่นเขาสัมผัสได้ว่ามีหลายสิ่งกำลังพุ่งตรงมาหาเขาจากทั่วทิศทางอย่างรวดเร็ว มันคือลูกศรและเข็มขนาดหนาบางสั้นยาวต่างกันนับไม่ถ้วน อาวุธลับต่างๆนานาบินเข้ามาพร้อมกันทุกทิศทางส่งผลให้ป่าที่มืดทึบก่อนหน้านี้กลับถูกปกคลุมกระทั่งมืดทึบยิ่งกว่าเก่า มันดูราวกับหาอาวุธลับเคลือบยาพิษที่ตอนนี้กำลังบินตรงเข้าหาเฉินเซี่ยง ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงตระหนักถึงกลุ่มคนมากมายอยู่รอบๆตัวแต่กลับไม่คาดคิดว่าพวกมันจะใช้ออกด้วยอาวุธลับมากมายพร้อมๆกันด้วยวิธีนี้น่าตื่นเต้นเช่นนี้ แต่ถึงจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เฉินเซี่ยงกลับมิหวาดกลัวแม้เพียงนิด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าซ่งหนานหมิงต้องการให้ข้าตายจริงๆหากข้าเป็นเพียงนักสู้ระดับ8หรือ9ขอบเขตนักสู้ทั่วๆไปแน่นอนข้าคงต้องรับเคราะห์ไปเต็มๆเฉินเซี่ยงพึมพำในใจ ในเวลานั้นทั้งศรทั้งเข็มมากมายนับไม่ถ้วนบินตรงเข้ามาหมายจะทะลวงร่างของเขา ทันใดนั้นปราณจำนวนมหาศาลที่มิอาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าพลันระเบิดออกจากร่างเฉินเซี่ยง มันคือปราณจักรวาลที่เกิดจากการผสานกันของธาตุทั้งห้าอำนาจอันลึกล้ำและน่าหวาดกลัวของมันแผ่กระจายไปไกลในรัศมีหลายช่างพร้อมกันกับเหล่าอาวุธลับที่พุ่งเข้ามาต่างถูกตรึงด้วยอำนาจของมัน มิมีอาวุธชิ้นไหนสามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้แม้เพียงครึ่งนิ้วพวกมันเพียงลอยค้างอยู่กลางอากาศเช่นนั้นทั้งศรทั้งเข็มพิษนับไม่ถ้วนต่างถูกตรึงด้วยปราณจักรวาลที่เฉินเซี่ยงใช้ออก อาวุธทั้งหลายต่างทับซ้อนซึ่งกันและกันก่อตัวเป็นกำแพงสีดำสนิทล้อมรอบเฉินเซี่ยงเอาไว้มีเพียงเท่านี้หรือ แค่นี้ยังมิอาจนับเป็นอันได้นะรู้ไหมเฉินเซี่ยงหัวเราะลั่นเมื่อครู่เขาโคจรทักษะปราณศักดิ์สิทธิ์ด้วยลักษณะพิเศษคือทั้งแข็งกร้าวและอ่อนนุ่มของมัน แล้วจึงใช้ออกด้วยปราณจักรวาลเข้าตรึงอาวุธลับเหล่านั้นให้ลอยนิ่งกลางอากาศในตอนนี้เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ว่าเหล่าผู้คนที่แอบซ่อนอยู่พลันวิ่งหนีเข้าไปในป่าเบื้องลึกแล้ว แต่ด้วยความคิดสุดบรรเจิดอันแสนโหดเหี้ยมของเขาปราณจักรวาลมหาศาลไหลทะลักออกจากร่างเฉินเซี่ยงราวกับคลื่นยักษ์ เข้าบีบคล้นเหล่าอาวุธลับอาบยาพิษที่บัดนี้ลอยนิ่งอยู่กลางอากาศพุ่งกระจายออกไปทั่วทิศทางพร้อมด้วยหมอกพิษภายในพริบตาบริเวณที่เฉินเซี่ยงยืนอยู่กลับกลายเป็นผืนป้าที่อาบไล้ไปด้วยแสงตะวันเช่นเดิม หลังจากนั้นไม่นานระลอกคลื่นเสียงกรีดร้องอันน่าสมเพชเวทนาดังออกมาลูกแล้วลูกเล่าจากภายในป่าราวกับเสียงเรียกขานแห่งปีศาจที่มีอายุยืนยาวกว่าหลายร้อยปีนี่คือผลของเมล็ดพันธุ์ที่เจ้าหว่านไว้ เฉินเซี่ยงถอนหายใจพลางส่ายศีรษะตอนนี้ตัวเขามีปราณอันทรงพลังมหาศาลตราบใดที่เขาใช้ออกอย่างเหมาะเจาะพอดีล้วนไม่มีอันใดที่เขามิอาจทำได้เขามิต้องการใส่ใจกับอาวุธเหล่านั้นแม้เพียงนิดกลุ่มก้อนเปลวเพลิง สองกลุ่มปรากฏขึ้นที่เบื้องหลังของเฉินเซี่ยงในฉับพลันเพลิงอันหนาแน่นทั้งสองกลุ่มแปรเปลี่ยนเป็นคู่ปีกขนาดยักษ์ วิเฉินเซี่ยงต้องการขัดขวางซ่งหนานหมิงที่กำลังหลบหนีอยู่ในตอนนี้เขาจึงใช้ออกด้วยปีกแห่งหงเพลิงปีกทั้งข้างผลักดันเฉินเซี่ยงขึ้นสู่ท้องนภาราวกับอินทรีทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า สายตาของเฉินเซี่ยงดูไปคล้ายกับอินทรียามที่มันโผบินออกล่าเขามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นอย่างชัดเจนไม่นานเขาก็บินตรงไปจนถึงถนนเบื้องนอกป่าที่เขาผูกม้าไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งนั่นคือเส้นทางกลับเข้าสู่เมืองโหวหวางด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์เฉินเซี่ยงควบคุมปีกหงเพลิงทั้งสองข้างกระพือพัดด้วยความเร็วสูงสุดไม่นานนักเขาก็ตามซ่งหนานหมิงทัน คนกลุ่มหนึ่งกำลังควบอยู่บนหลังม้าให้วิ่งด้วยความเร็วสูงนั่นคือซ่งหนานหมิง ท่าทางของมันดูตื่นเต้นเป็นอย่างมากนั่นเป็นเพราะมันสามารถกำจัดเสี้ยนหนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมันได้กระทั่งภายภาคหน้ามันย่อมดำเนินการตามแผนที่มันเตรียมไว้ได้แต่ทันใดนั้น พลันได้ยินซุ้มเสียงบางคนกำลังเอ่ยนามของมันซ่งหนานหมิงเฉินเซี่ยงตะโกนลั่นขณะที่บินอยู่บนอากาศมันคงหูฝาดไปคงหูฝาดไปจริงๆแต่อีกครั้งเสียงที่มันได้ยินกลับกำลังใกล้เข้ามา ตัวมันและผู้คุ้มกันทั้งสี่ต่างแหงนหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้าสิ่งที่มันเห็นคือคู่ปีกสีแดงเพลิงปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเป็นคู่ปีกที่งอกขยายออกมาจากร่างคนผู้หนึ่งและคนผู้นั้นคือเฉินเซี่ยง เมื่อเห็นปีกเพลิงที่ก่อตัวขึ้นจากปราณเบื้องหลังเฉินเซี่ยงความรู้สึกสั่นสะท้านพลานแล่นจากศีรษะลงไปถึงฝ่าเท้าของมันอย่างรวดเร็วเฉินเซี่ยงยังไม่ตาย อีกทั้งมันกำลังใช้ออกด้วยทักษะปีกปราณอันมิอาจประเมินค่าได้ เฉินเซี่ยงบินโฉบลงจากฟ้าฟากพร้อมด้วยปราณครามหน้าสะพรึงบนฝ่ามือข้างหนึ่งไม่นานปราณครามบนฝ่ามือก่อตัวขึ้นเป็นฝ่ามือปราณขนาดยักษ์แม้ซ่งหนานหมิงและผู้คุ้มกันกำลังควบม้าอยู่ แต่พวกมันดูไปแล้วไม่ต่างกับกระต่ายน้อยที่กำลังดิ้นรนจากกรงเล็บของพญาอินทรีเฉินเซี่ยงใช้ออกด้วยฝ่ามือยักษ์กดทับลงใส่ซ่งหนานหมิงและผู้คุ้มกันทั้งหมดเบื้องล่างอย่างโหดเหี้ยมปราณนี้ถูกใช้ออกโดยผู้ที่อยู่ในระดับ8ขอบเขตนักสู้อีกทั้งยังประกอบด้วยสายฟ้าครามและรัศมีแห่งสายลม ภายใต้อำนาจอันน่าหวาดหวั่นรวมทั้งแรงดึงดูดของโลกเป็นผลให้ซ่งหนานหมิงและผู้คุ้มกันของมันต่างบาดเจ็บสาหัสภายในพริบตาทั้งคนทั้งท้าถูกกดหน้าทาบติดกับพื้นม้าของพวกมันตกตายในทันที ส่วนผู้ควบม้าเช่นพวกมันกลับนอนจมกองโลหิตทั้งยังดิ้นทุรนทุรายเฉินเซี่ยงปรากฏตัวไม่ห่างจากพวกมันมากพร้อมด้วยกระบี่ยาวในมือเหล่าผู้คุ้มกันเบื้องหน้าซ่งหนานหมิงต่างถูกเฉินเซี่ยงบั่นศีรษะทีละคนทีละคน จนสิ้นฉากสยดสยองปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าซ่งหนานหมิงตัวมันสั่นเทิมด้วยความหวาดกลัวถึงขีดสุดกระทั่งปรากฏของเหลวสีเหลืองเปียกไปทั่วกางเกง เฉินเซี่ยงสามารถสังหารคนไร้ยางอายเช่นมันได้ภายในพริบตาและมันทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีเวลานี้ความตายรายล้อมมันทั่วทิศบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้งศีรษะผู้คุ้มกันทั้งสี่ วางเรียงรายเบื้องหน้ามันแต่สิ่งที่ทำให้มันหวาดกลัวถึงขั้วหัวใจคือรอยยิ้มบนใบหน้าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมันรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยปราณสังหารอันเข้มข้นข้ามิได้เคียดแค้น กระทั่งยังมิได้สนใจต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานประลองวันนั้นแต่ข้ากลับไม่คิดว่าเจ้ากลับวางอุบายสังหารข้า นี่คือสิ่งที่เจ้าตั้งใจไว้ใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างเย็นชาใบหน้าหล่อเหลาของซ่งหนานหมิงขมวดมุ่น มันได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งยังไม่มีความแข็งแกร่งพอจะต้านทาน แต่เช่นนั้น ยังพยายามกล่าวด้วยความยากลำบากนายน้อยเฉินข้าก่อนที่มันจะทันได้กล่าวจบประโยคกระบี่ของเฉินเซี่ยงได้พาดผ่านต้นคอแยกศีรษะของมันออกจากร่างมกุฎราชกุมารถูกเฉินเซี่ยงบั่นศีรษะแล้ว คนอวดดีย่อมทำให้ผู้อื่นเสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์เสมอ เฉินเซี่ยงกล่าวดูถูกเขาหยิบเอากระเป๋าเก็บของของซ่งหนานหมิงและมองเข้าไปข้างใน ภายในมีเหรียญวิญญาณ 10,000 เหรียญและยังมีหนังสือใหม่เอี่ยมอยู่หนึ่ง เล่มเฉินเซี่ยงหยิบเอาหนังสือพร้อมเปิดมันออกอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเห็นตัวอักษร ลอง W ทักษะมังกร เขาพลันสำราญใจใครจะคิดเล่าว่าซ่งหนานหมิงจะพกทักษะมังกรไว้กับตัวเช่นนี้ เฉินเซี่ยงเก็บทักษะมังกรลงในแหวนเพื่อที่ซูเหมยเหยาและเปยู่อยู่จะได้ศึกษามัน ทักษะเก่าแก่เช่น ทักษะมังกร สามารถกล่าวได้ว่าเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่ง มันทรงพลังมหาศาลกระทั่งเปยุอยู่และซูเมนเหยายังต้องสนใจ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทักษะมังกรที่สมบูรณ์ ด้วยเนื้อหามันจะแนะนำผู้ฝึกถึงวิธีการแปรเปลี่ยนปราณของตนให้กลายเป็นรัศมีมังกร และด้วยรัศมีมังกรผู้ฝึกย่อมใช้ออกด้วยทักษะมังกรได้ เช่นเดียวกันกับหมัดรัศมีมังกรที่เจ้าเพิ่งขโมยมาจากซ่งหนานหมิง แต่นั่นมันยังไม่สมบูรณ์หรือจะให้กล่าวว่าซ่งหนานหมิงยังไม่มีประสบการณ์เพียงพอ ทั้งยังไม่เชี่ยวชาญทักษะนี้เพียงพอด้วย นี่ถือเป็นทักษะที่ดีเพียงแต่ไอ้หมอนั่นยังฝึกไม่เพียงพอ มกุฎราชกุมารนั่นช่างไร้ประโยชน์เสียจริง ดวงตาเย็นเยียบดุจน้ำแข็งของเปยู่อยู่จับจ้องหนังสืออย่างสงบ ถึงแม้หนังสือเล่มนั้นจะเขียนขึ้นด้วยมือ แต่มันกลับละเอียดละออยิ่งเฉินเซี่ยงเองก็กำลังขาดทักษะที่เหมาะสม เพราะตอนนี้ไม่มีทักษะใดๆในทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งสัญลักษณ์ทั้งสี่ที่เขาสามารถฝึกฝนได้ การที่จะใช้ออกด้วยทักษะเหล่านั้นจำเป็นต้องมีปราณอันแข็งแกร่ง ตระกูลเฉินเองยังมีทักษะที่ดีอยู่เล็กน้อย แต่เฉินเซี่ยงมิได้พึงพอใจหรือจะให้กล่าวคือส่วนใหญ่มันมิได้เหมาะสมกับการบ่มเพาะของเขา ที่เหมยเหยาระหว่างทักษะมังกรและทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรครามมีอะไรแตกต่างกันบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ล้วนแตกต่าง ทักษะมังกรถูกสร้างขึ้นโดยมังกร กลับกันทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งมังกรครามถูกสร้างโดยมนุษย์ที่เลียนแบบมังกรตามตำนานเก่าแก่เป็นที่กล่าวถึงกันว่าทักษะมังกรถูกสร้างขึ้นโดยมังกรแท้จริง ที่สามารถใช้ออกด้วยอำนาจของมังกรอันน่าเกรงขามได้อย่างสมบูรณ์ทั้งยังชี้ให้เห็นถึงจุดที่สามารถสังหารมังกรตัวอื่นๆได้ อีกทั้งมันยังเป็นที่รู้จักในอีกชื่อทักษะศักดิ์สิทธิ์ผลาญมังกรซูเหมยเหยากล่าวทักษะศักดิ์สิทธิ์ผลาญมังกรด้วยชื่อของมันเฉินเซี่ยงรู้ว่ามันต้องน่าเกรงขามอย่างยิ่งแน่นอนเช่นนั้นชิ้นส่วนต่างๆของทักษะมังกรสมควรกระจัดกระจายอยู่ในโลกใบนี้หากเก็บรวบรวมมันได้ทั้งหมดย่อมหมายความว่าเมื่อเฉินเซี่ยงคิดถึงเรื่องนี้เขาพลันตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่เขายังทราบแก่ใจว่าสิ่งเหล่านี้ย่อมยากแสนที่จะบรรลุ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ